สวัสดีจ้าทุกคนมาพบกับหนูอีกแล้วเด้อค่ะในช่อง Sukanya Pakin มื้อนี้หนูก็สิพาทุกคนมากินเกาเหลาทะเลจ้าทุกคนหนูก็ใส่ กุ้งอาร์เจนตินาตัวใหญ่ๆแบบสีชมพูอองตองเลยเนาะจ้ะเนาะแล้วก็ ปลาแซลมอนแซลมอนชิ้นพอดีคำจ้ะทุกคนแล้วก็ปูม้าเนาะค่ะเนาะ แล้วก็กินกับขนมจีนจ้ะทุกคนผักก็มีซ้ำนี่แหละจ้ะบ่เน้นผักจะเน้นแต่กับขออภัยเด้อค่ะหายไปดนเบิ่งฟังฟังจากเสียงจ้ะทุกคนยังบ่หายดีอยู่เสียงก็ได้ไปจ้ะทุกคนไปแซ่บๆนำกันคึดอยากโอ้ย แบบ คนหายไข้เนาะจ้ะเพิ่งหายเพิ่งหายไข้แต่ว่าก็บ่บ่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะจ้ะเนาะอยากกิน ไปจ้ะทุกคนไปแซ่บๆนำกัน อืม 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 หวาน หวานนุ่ม ปูฮะ เห็นไหมจ๊ะทุกคนสดใสมากเนื้อใสมาก ขอขออภัยที่หายไปโดนเด้อจ้ะเด้อทุกคนเด้ออย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อค่ะเด้อ คนบ่สำบาย ปูม้า สดมาก อืม อร่อย แซลมอน สองคำใหญ่ๆคุยลงไป เห็นไหมทุกคน ราดลงไป มื้อนี้บ่ได้ตำใส่ขนมจีนเนาะจ้ะเนาะ มันปู มันปูเน้นๆค่ะทุกคน อืม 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 เข้มข้น สุดยอด ขนมจีนคุยลงไป ขอไปจ้ะ อืม แซ่บมาก แน่นมาก ราดลงไป อืม รู้สึกว่า หลังจากหายไข้ กินเผ็ดบ่ได้คือเก่า บ่ได้กินเผ็ดโดนเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าตอนเป็นไข้ก็ หยุดกินเผ็ดไปเลย พอมากินอีกก็อื้อหือ คุย คุยน้ำ คุยน้ำตำลงไป ขนมจีนมัน นุชลวกแล้ว มันเซ็ตตัวแล้วจ้ะเนาะมันมันเย็นแล้วมันก็ติดกันมันนี่ อืม อืม แซลมอน อืม อืม คุย อืมอืมอืม อืม ป๊าดดิโต ส้มตำแบบ แซ่บ สมใจอยากคัก ราดลงไป อู้ แซลมอนนุตัดเอง เบิ่งลักษณะ กินไปกินมาก็เริ่มอิ่ม แซ่บๆจ้ะทุกคน อืม คำบักใหญ่บักโต อืม อิ่มแล้วจ้ะทุกคนบ่ไหวแฮงมื้อนี้โอ้ my god นุชก็เฮ็ดเผ็ดตามแบบปกติของนุชเนาะค่ะเนาะแต่ว่าลืมไปว่าเจ้าของเจ้าของเป็นไข้จ้ะบ่ได้กินเผ็ดดนล่ะพอมากินอีกบัดนี้ก็เออ หนัก <laughs> สิไห้หนักจนสิไห้ไปแล้วจ้ะทุกคนจั่งใดนุชก็ฝากคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะทุกคนเนาะเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบาย